สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ก็วันครบรอบวันเกิดอาจารย์เพชรน้อง จะมาใส่บาตรครับ เลยก็มาจุดธูปเทียนถวายพระของพี่น้อง จุดเทียนถวายพระของวันนี้ครบรอบ 43 ปีพี่น้อง แก่อีกปีหนึ่งแล้วครับ มา
ที่บ้านน้ำท่วมไหม ไม่ เอ๊ะ ทำไมน่าจะท่วมเนาะ หลวงพูดยังไง บ้านเองน้ำท่วม แต่จริงเชียว โอ้ย ร้อนเลย
เวทเปิดพัดลมดีอะ
โอ้โห วันนี้วันเกิดเหรอคะ
นี่ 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 นี่
ไม่ต้องเปิด ปิด ปิด ปิดพัดลมปิดเลย
หลวงพี่แกไม่สบาย
แพ้มากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ปิด ปิด ปิด
เอาตัวไปขึ้นทางนู้นจ้ะ พี่แกไม่สบาย อันนี้ก่อนครับ อันนี้ก่อนค่ะ จุ๊บ
จุ๊บอีกแล้ว ว่าตาย
เราไปเทียบปะ ลองดูว่า
จะลง เอา เดินเข้าไป เข้าไปทางนู้น เข้าทางนู้นก็ได้ เดี๋ยวป้าเหมยได้ เอา
อาทิตย์เลย เอา วางอันนี้ถวาย มาแล้วก็ร่วมด้วยช่วย ขอให้ร่างกาย
โยมพ่อโยมแม่ยังอยู่ใช่ไหม
จากโรคภัย ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวย
โอ้ ครอบครัวมีความสุข ได้วันนี้นะ บูชาสักการะท่านหน่อย วันเกิด ขอโทษขออภัยด้วย เคยในชาติ ในชาติที่เคยทำอะไรกับท่านเอาไว้ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิด เราจะได้ดีขึ้น ขออภัยกับพ่อกับแม่เนี่ย ดีที่สุดเลย เด็กสมัยนี้ไม่เอา
ไม่ต้องหันมอง
เอาไม่ออก มันติด รักกัน รักกัน
อ๋อ มีแจ่วบองด้วยเหรอพี่ ฮะ มีแจ่วบองด้วยเหรอ นี่ ก็ว่าสิ
แจ่วบองอะไรครับ
เคยสั่งพี่เขาไปว่าพี่เขาบอกรอบหน้าหน่อยนะ พี่เขาบอก
ครับ
รอบหน้าหน่อย
รับศีลรับพรไหมแก
เดี๋ยวนะ รับพร รับพร
จะรับพรจากพระอาจารย์นะพี่น้อง
เป็นไร ไม่เป็นไร
ขนมอะไรไม่รู้จ้า ของกิน โอ้โห นี่ที่ว่าแล้วจะดูไหน ผมทำไม่ได้ ขอกระดาษของอัน ผมกลัวเป็นหมูป่านะ ที่ให้พรโยมนะครับ โอ้โห ยาว
ถ้าแปลอีกไปยาวเลย แปล
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะ เอาคณะ
ดูเกิด
ยะถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สัพพะพุทธา
นุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ ปิฏกปัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเต ภยา สัพเพเต อันตรายา สัพเพเต ทุนนิมิตตา สัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรค Bhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. สวัสดี มีโชค มีชัย ถ้าคิดทองก็ไปซื้อที่ร้านทอง ถ้าคิดเงินก็ต้องไปทำงาน
เอาไปเอง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรอีกอะ ป้ามวยอีกอะ อีนี่
เดี๋ยวผมถือนะ
ก็ถ่ายเองกดเองก็ได้
ได้ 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 พี่น้อง เรามาหยาดน้ำนะพี่น้องนะ เรามาหยาดน้ำครับ หลังจากเราใส่บาตรอะไรเรียบร้อย ถวายอะไรพระเรียบร้อยอะไร พอเรามาหยาดน้ำพี่น้อง Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา นี่ก็อโหสิกรรม ทำก็มารับบุญกุศลที่ลูกได้ทำในคราวนี้เด้อ สาธุ
น้องเบสจ๋า น้องเบส
ขวดน้ำจะตั้งไหนเลยเบส ขวดน้ำจะตั้งไหนแล้ว หยิบขึ้นเดี๋ยวลุงนัทเตะเอา แม่อยู่กับไม่ได้ ตั้งแม่มันก็เหมือนกัน
โอเคครับ หลังจากเราทำบุญตักบาตรอะไรเสร็จแล้วก็ ได้กลับไปนะครับ ไปทำภารกิจต่อนะครับ วันนี้ก็สบายใจครับ วันนี้ก็ครบรอบวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 43 ปีพี่น้อง แก่ไปอีกปีหนึ่งก็ขอบคุณพี่น้อง FC มากนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจอาจารย์เพชร และก็อาจารย์เพชรก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาเอาบุญด้วยกันเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้อง FC อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดนะสมหวังปรารถนา ไปไหนขอให้ปลอดภัย วันนี้หลวงปู่สวง ปู่ทวด หลวงปู่เจียม หลวงปู่หงส์ คุ้มครองพี่น้อง FC ทุกคนเด้อ มาบุญด้วยกันเด้อครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นั่นพี่น้อง มาอีกแล้วนู่น มาอีกแล้วครับ ฝนตก วันนี้ชุ่มฉ่ำมาเลยนะครับ พี่น้อง ฝนตกมาแล้ว สวัสดีครับ